สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงมือถือ vivo X50 Pro นะครับ เผยข้อมูลใช้กล้องหลังกันสั่นเหมือน Gimbal เลยทีเดียว vivo นะครับได้ปล่อยวิดีโอ teaser ของ vivo X50 Pro ออกมา เป็นสมาร์ทโฟนตัวแรกที่ใช้เซ็นเซอร์ ISOCELL GN1 นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียว ตัวใหม่ด้วยตัวนี้ และมีโมดูลกล้องที่ใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าเดิม อย่างแรกนะครับที่เราต้องพูดถึงเกี่ยวกับวิดีโอ teaser ก่อน มีการเปิดเผยข้อมูลของทาง vivo X50 Pro นะครับว่ามีฟังก์ชันลดการสั่นไหวของภาพมีกลไกเหมือน Gimbal ช่วยให้การถ่ายวิดีโอนะครับออกมานิ่งและ smooth มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับยังมีข้อมูลหลุดบอกว่ามีกล้อง 1 ตัวทั้งหมด 4 ตัว ที่ใช้เลนส์ของทาง Sony อีกด้วย อยู่ข้างๆบริเวณกล้องหลังนะครับ ส่วนหน้าจอตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอแบบเจาะรูมีกล้องหน้าอยู่บริเวณซ้ายบนของหน้าจอนั่นเอง ล่าสุดนะครับก็มีคลิป teaser เผยให้เห็นนะครับว่าตัวเครื่องด้านหลังของ X50 Pro แบบชัดๆ มาพร้อมกับหน้าจอ Super OLED ขนาด 6.7 นิ้วเลยตัวนี้ 1080 x 2400 พิกเซล เป็น HDR10 มีค่า refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับ แล้วก็รองรับ 2 ซิมด้วย มาพร้อมกับ 5G มี CPU เป็น Snapdragon 768G นะครับ ตัวนี้มี RAM 2 ขนาด มี 8 GB แล้วก็ 12 GB พร้อมกับ ROM 2 ขนาดเหมือนกัน 128 กับ 256 GB ตัวนี้นะครับยังไม่รองรับ Memory Card เพิ่มนะครับ ไม่สามารถใส่ได้ เวลาซื้อก็เลือกกันดีๆนะ ตัวนี้นะครับจัดหนักเรื่องกล้องมาให้ทั้งหมด 4 ตัวเลยทีเดียว ความละเอียดของกล้องนะครับ กล้องหลักนะครับ กล้องแรกเลย 50 ล้านพิกเซล f 1.6 ด้วยตัวนี้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลออะไรเงี้ยสวยมาก และกล้องที่2นะครับเป็นกล้อง periscope นะครับหรือกล้องที่เป็นเหมือนเรือดำน้ำเป็นกล้องสี่เหลี่ยมนะครับ 13 ล้านพิกเซล f 3.4 ตัวนี้เป็น optical zoom และกล้องที่ 3 เป็น telephoto 32 ล้านกันเลยทีเดียวนะครับ telephoto ก็คือกล้องซูมได้นั่นเอง ตัวนี้ให้ค่า f มาอยู่ที่ 2.0 นะ ส่วนกล้องที่ 4 จะเป็นเลนส์ ultra wide คือมุมกว้าง ถ่ายมุมกว้างอีก 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 แน่นอนนะครับว่าตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด 4K 30 เฟรม มาพร้อมกับกล้องหน้า 1 ตัวความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล f 2.4 รองรับการถ่ายวิดีโอได้ Full HD นะครับ 30 เฟรม มาพร้อมกับลำโพงเดี่ยวแล้วก็ช่องหูฟัง 3.5 นะครับที่ยังไม่โดนตัดออกนะ และยังรองรับ NFC กับ GPS อีกด้วย ตัวนี้นะครับเป็น Type C USB นะครับ ใช้สแกนลายนิ้วมือด้านหน้าตัวเครื่อง หรือใต้หน้าจอนั่นเอง มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่อึดมาก 5,000 มิลลิแอมเลย แล้วก็รองรับชาร์จเร็วด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลหลุดมานะครับว่าชาร์จเร็วเท่าไหร่ ตัวนี้มาพร้อมกับสีตัวเครื่อง 3 สีนะครับ มีสีดำ สีฟ้า และสีชมพู เป็น Android 10 ด้วย และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดจากผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมหรือมีข่าวสารอัปเดตอะไรอีกเดี๋ยวผมมาอัปให้อีกทีนึง ขอบคุณมากเลยนะครับ